มีดาวเนี่ย เนี่ยสองข้อสองข้าสองพัน ไปแต่ที่ยาวกว่า
โอ้ยมีคนส่งกำปั้นให้ด้วยขอบคุณครับลัชชี่ ต้องที่จริงว่าใช่ใช่ครับอยู่ในถ้ำตอนนี้ จะส่องอยู่ในถ้ำ โอ้คุณลัชชี่ส่งมาตั้ง
เอ็มมาเข้าไป
พันดวงครับดาวพันดวง
ขึ้นหัวขึ้นหัว
แล้วต่องอยู่ในถ้ำครับแล้วต่องอยู่ในถ้ำนี่ขอบคุณครับลัชชี่ครับ
สวัสดีครับสามสิบคนดู นี่สามสิบคนดูสวัสดีครับดูยังดูยังดูว่าโทรศัพท์กล้องอยู่ สวัสดีครับสามสิบคนดู นี่เรามาดูการลงท่อกันครับ
ไหนขอดูหน้าสะบัดหน่อยได้ป่ะ
เฮ้ยถ้าได้ดูอ่ะแต่ต้น เอาเอ็มใครแต่ว่าก็ไม่อยู่เลยไม่ตัดป่ะไป
ตัดได้
นี่นี่นี่
เออ
เปล่า
นี่จานต่องอยู่นี่
ฮะ
เฮ้ย
นี่นี่เห็นว่า
สองช่วย
นี่หอยมันอยู่แถวนี้แล้วเนี่ย
ออกออกไปไหน
สองช่วยตัดอันนึงนึงก็ทอดนี่นี่นั่นดิเสา
แค่แถวบ้าน
ถอนอะไร
เนี้ย เนี่ย
ตัดไปเลยมะพร้าวอ่ะ
ไอ้นี่เสา
โอ้โหนี่จะได้ยอดมาตัดวันนั้นแม่ไม่ตัด ตัดให้หมดเลยนะเก็บลูกก็ไม่ได้กิน
กิน ปลา กินงุยงุย งุยงุย
ต้องถอดนั้นนั้นป่ะล่ะ
ไปกลับบ้านเมื่อวานเหนื่อยอยู่
ไอ้หนู โดดน้ำมาลูก
ทำไมไม่ถอยหลังเข้าบิดบิดหน้าลง ฮะ ไม่ติดถอยหลังเข้าติดได้ไงบิดหน้าลง
จุดจุนจุน
อย่าจับเก่ง
จุดจุนจุน
ก็ได้นะถอยหลังอะไรพี่
จุดจุน
ฮะ
จุน
ออกไปอย่าบัง
ทำไมอ่ะ ถอยหลังไม่ไม่ติดอ่ะ
ก็เต็มที่ติดต้นนี้
ไม่ติดตอนนั้นไม่ติด
เอาเองเอาคอนนี่เอาไอ้ตองตัวเนี้ย
ขอนไหน
พอตอนเนี้ยเองเอาเอาเอาไปนู่น
อ๋อได้แล้ว มันมิดเลยไม่ได้มันถอดไม่ขึ้นอ่ะ
ยกไปนู่นก่อน ยกไปนู่นยกไปนู่นเดี๋ยวถอยหลังกำลังมายกไปนู่นไปนู่น
ปุนปุน จุดจุนจุน